สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดชวิชัย
เดชพิชัยนาวีอันดามันครับผม
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ครับที่เราชกมา
วันนี้ก็ดีใจครับชนะได้ล้างแค้นได้สำเร็จครับ
ครับ
วันนี้เตรียมตัวมาดี
พูดถึงการฟิตซ้อมกับเต็มตัวหน่อย
ครับก็วันนี้
ดีมากแค่ไหนครับ
วันนี้ก็ตั้งแต่แพ้ครั้งที่แล้วก็ฝังใจครับก็พักเจ็ดวันก็เก็บตัวซ้อมมาตลอดประมาณเดือนกว่าๆก็ตั้งใจมากครับ
ครับผม วันนี้ครับขึ้นมาบนเวทีแล้วก็เจออาวุธของคู่ชกเรามีความกดดันไหมอาวุธของเขา
ไม่มีครับเพราะว่าไฟที่แล้วเราก็เหลื่อมๆเขาตรงนี้แต่เรามาพลิกแพ้ปลายๆครับ
เราโดนอาวุธ
แต่น้องก็มาดีครับวันนี้ครับก็
ครับ
แล้วแต่จังหวะครับแล้วแต่จังหวะ
พูดอ่าพูดถึงคู่ชกเราวันนี้ครับ
ก็วันนี้ก็น้องก็มาดีครับแข็งแรงครับแต่ว่านั่นแหละครับแล้วแต่จังหวะมวยครับ มีขึ้นมีลงครับ
ครับผม
ครับผม
เราฟิตซ้อมที่ไหนครับ
อ่าซ้อมค่ายนาวีอันดามันครับทัพเรือภาคที่สามภูเก็ตครับแล้วก็ไปปั้มกับค่ายเกียรติกำไรหยกครับ
ครับ
ที่ภูเก็ตเหมือนกันนะ
ตอนนี้ยศอะไรครับแล้วแล้วครับ
ตอนนี้ยศจ่าเอกครับผมนักราชการครับที่ทัพเรือภาคที่สาม
ยศจ่าเอก อื้อหือวางเป้าหมายอนาคตยังไงครับเนี่ย
ก็ทำฟอร์มไปเรื่อยๆเผื่อโปรโมเตอร์ให้ชิงแชมป์แล้วก็ ตั้งใจซ้อมทุกไฟต์ครับ
ครับ
แล้วแต่โปรโมเตอร์
ถ้าโปรโมเตอร์มองเห็นแล้วก็ให้ชิงแชมป์เราอยากชิงแชมป์ร้อยเท่าไหร่ดี
ก็ร้อยสิบสองครับ ร้อยสิบสองปอนด์
ครับผม อ่ะอยากฝากถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ครับที่ติดตามเรา
ก็วันนี้ก็ขอบคุณครับทุกกำลังใจแล้วก็ทุกแรงเชียร์ครับวันนี้อ่าเดชชัยนาวีอันดามันครับอ่าคว้าชัยชนะกลับบ้านได้แล้วครับจะทำให้เต็มที่ในทุกๆไฟต์ครับขอบคุณครับ
ครับ